ชี้จอรอดูคืนนี้มาเล่นน้ำสงกรานต์กับชาวแก๊งมาเฟียลำซิ่งกันจ้า หนูจุนนำปืนฉีดน้ำไปที่กองละครเหล่านักแสดงก็ขอยืมไปเล่นน้ำคลายร้อนจนได้ โดยเฉพาะชิงชิงคริษฐาตัวซนเลยจ้านำเล่นน้ำก่อนใครเพื่อนไหนๆก็สงกรานต์แล้ว อยากฉีดน้ำใครจัดไปเลยช่ำ
โอ๊ย เฮ้ยเข้ากล้อง
นี่แน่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 
เอ้าไม่ออกเอาโอ้ยไม่ออกหลัง
โอ้ยโทษโทษ โทษโทษมันออก
สวัสดีวันสงกรานต์แล้วสวัสดี
ครับเราไม่มี เนี่ยฉีดฉีดฉีด
ขอบคุณครับ ขอให้น้องๆเฮงๆปังๆ ขอให้ละครเรื่องนี้ดัง ๆ นะครับ
แม่ เอา อุ้ยน้ำหมด
ให้เฮงๆรวยๆ ปังๆ นะคะร้อยล้านพันล้านทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีวันสงกรานต์
วันนี้ วันสงกรานต์ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออ
เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ
เล่นน้ำอย่างปลอดภัย สุขสันต์วันสงกรานต์นะจ๊ะ